นะครับ รายการต่อไปนะครับ วิ่งสี่คูณห้าสิบเมตรชายนะครับ
สีชมพูไม้สามหาย
ตอนนี้
สีชมพูไม้สาม
กรรมการบอก
สีชมพูอีกหนึ่งคน
ไม่เองด้วยนะครับ
ไม่ครับครูขอเรื่องไปทำอะไรไม่รู้ครับ
กรรมการบอกว่าสีชมพูขาดหายหนึ่งคนนะครับ
แกงเดี๋ยวนะ เจ๊เจ๊
น่าจะเป็นภาสกรมหาไม้หรือเปล่า หรือไม่ก็เป็นคนอันนี้นะครับอ่าภาสกรมหาไม้นะครับ
ยังไงก็รู้ว่าสีเหลืองชนะเ
ตอนนี้ ตอนนี้นะครับก็จะขอจับเวลาด้วยเช่นกัน
ยังไม่ไป มาถ้ามึงชนะได้กูเลี้ยงเกมหนึ่งชั่วโมง
คุณเจมส์ เตรียมพร้อมนะครับเข้าที่แล้วครับระวัง ไปแล้วครับ ที่หนึ่งนี้สีเขียวก่อนเลยนะครับ วิ่งไป หกจุดเก้าสาม วินาที ที่สองนี้เอ้ยข้อที่สองนี้ โอ้โหสิบห้าวินาทีแล้วครับ โอ้โหสีแดงไปแล้วบ้าง ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดเจ็ดวินาทีถ้าสุดท้าย โอ้โหสีเหลือง สี่สิบแปดจุดแปดเจ็ดวินาทีไปเร็วสุดมากแล้วครับ โอ้โห ไปอย่างเร็วสุดขีดแล้วครับ ตอนแรกคิดว่าสีแดงจะเป็นผู้นำแต่เขาว่า สีเหลืองวิ่งเร็วมากจากนิกรนะครับกับองค์ชัยทำให้ สีเหลืองได้ที่หนึ่งไปส่วนที่สองนี้นะครับก็เป็นสีแดง นะครับ แล้วก็ที่สามนี้ ที่สามที่สามคือสีอะไรครับ ที่สามคือสีอะไร เขียวเขียวอ๋อนะครับสรุปเลยนะครับ ที่หนึ่งสีเหลืองที่สองสีแดงที่สามสีเขียวนะครับ ก็รายการต่อไป เป็นสาวกันบ้างหน่อยนะครับวิ่งห้า สี่คูณห้าสิบเมตรหญิงช่วงชั้นที่สามครับ